กำลังใส่หม้อแบตอยู่ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube คลิปที่2นะครับ คลิปนี้จะพามาดูการสตาร์ทเจ้า Caterpillar E 200B รถขุดในตำนานอดีตเคยแรง ปัจจุบันก็ยังแรงอยู่ครับ แต่ก็มีรุ่นหลานรุ่นเหลนครับ Caterpillar Neggen ตัวใหม่ โอ้โห ได้ใจ หมอหนึ่งไงหมอหนึ่งน้อยติดบ่น้อยยังไง สามลูกไปเลยบัดนี้มันบ่ติดอ่ะ โอ้ยติดอยู่หน้าคำคุ้นบัดนี้ยังไงก็ต้องติด ชึ่งเลยแหละนะครับมา
ติดบ่ยากนะ
รถเดิมๆมันไม่ได้ดัดแปลงอย่างเนาะเดี๋ยวไปรอฟังเสียงครับ ติดครั้งแรกจอดมา2 ปี นะครับน้ำฟ้ามาน้ำเขา ไม่มีเอา เปิดเครื่องอย่างนิ่มพี่น้อง น้ำก็ไม่มีดันครับ เอา ไม่มีอายเลยนะ ไม่มีเลยครับ โอ้ มันก็มีควันมาแต่ว่า อันอายบ่ขึ้นดิ แต่ว่าทอยเสียมคือควันหลายแต่ยังไงน้ำมันเครื่องมันเก่าแต่ อาจจะเป็นตรงนั้นเนาะน้ำมันเครื่อง <laughs> อันนี้ก็ไม่มีอายไหมอายบ่ขึ้นไหมใช่ไหม อาจจะเป็นน้ำเทอร์โบแต่อ๋อเทอร์โบ บางเนี้ยบางสายหลัดเนี่ยเนาะ ทั้งน้ำมันโซล่ามันจะเป็นยังเก่าด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวก่อนข้อเอาทีเดียว <laughs> โอ้เดี๋ยวมาปนันดอก ไป เอารถออกไปข้างนอก เสียถอดอยู่ดิ
ว่าแล้ว
เอาลงหันแล้วไป
ไปเลย ยืมของก็แล้ว
ครับ
มาแล้ว เอามาทาน แล้วมันมีคนแล้วเดี๋ยวมันก็
โอ้เชือกคล้องเรือ เชือกคล้องเรือครับเนี่ย เอาไว้ไปดึงต้นไม้ครับ เอาลงบ่ฝาเครื่องนี่ เอาลงบ่ไหวด้วยผมอ่ะ มือเดียว เครื่องดีนะแต่ผิดแต่ว่าเทอร์โบนี่ละเดี๋ยวรอฟังเสียงตอนเร่ง นะครับ น้ำมันคือดันขึ้นมาแล้วนี่
ฝรั่งเสียกันได้
โอ้มาน้ำบลางก็คือ โอ้รถคันนี้มีสิทธิ์ร้อนนะนี่นะ ผมว่ามีสิทธิ์ของความร้อนขึ้นด้วยนี่ มีสิทธิ์ความร้อนขึ้นด้วยนี่ มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วนั่นนั่นนั่น พอองศาเครื่องเริ่มได้นี่ อุ่นๆครับอุ่นๆแล้วเริ่มออกครับ เรามาดูกัน นะครับว่าเขาจะเดินไปสุดทรงไหน เดิมๆมากครับ ผมว่าเจรบีก็เดิมๆครับ <laughs> ไป ตักไปขับเอาเทเลอร์ออก เขาไปจอดข้างๆกันละเบี้ยงหัวออกไปไกลก่อนเด้อจังหักเลี้ยวมันเหยียบฟุตบาทเด้ นี่ครับเจ้าของนะครับเจ้าของเจ้ากาฟิวคุณแม่สมตวิเคุณยายนวยคุณแม่นวย คุณแม่อำนวยนะครับรวยระดับ ไม่แพ้คุณแม่สมทวินเลยในจังหวัดมหาสารคาม เป็นเจ้าของท่าทราย ชลบุรีด้วยสารคามด้วยสมัยก่อน นะครับ โอ้โหรวยจริงๆ แกมีอยู่2 คันเหลืออยู่ตอนนี้ก็ E 200B นี่แหละ คันนี้คันหนึ่งอยู่ท่าทรายคันหนึ่งครับ โอ้มันเหยียบเดี๋ยวปัก มันเหยียบอันนี้ออกไปเลยว่ะ โอ้ยบ้าเอ้ย ดูครับ มันไม่พ้นนะถ้าเกิดจะเอา รถแบคโฮใส่ออกไปแล้วก็มาตกหลุมตรงนี้ด้วยนี่ พอมาตกหลุมหัวเก๋งมันก็จะไปชนกับสายไฟ นะครับ มันหนักเลยนี่สายเคเบิล มีแต่เส้นเท่าแขนเลย3 เส้น แบกเส้นเดียวกับหลังหักแล้ว เนี่ย3 เส้น4 เส้นเหมือนต้นน่ะ สายเคเบิลไหมคือไงแท้ เห็นไหมเนี่ย พอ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  พอพอ พอแล้ว แต่ตรงนี้แหละ มึงเห็นมั้ยนี่ตัวเองเหยียบอะไรมา ถ้าเป็นพลาสติกนี่แตกเลยนี่ ไม่อยู่แน่นอน มาแล้วครับ ไอ้หนุ่มญี่ปุ่น ไอ้หนุ่มแก่ญี่ปุ่น น้ำหนักปฏิบัติการ 19.5 แคเรีย2ตัว roller 7ตัว อายุอานามก็ปาไม่น่าจะต่ำกว่า30ปี จะว่าพ่อ30ปีเป็นรถรุ่นนี่ ฮะ ไขมันโคบสูเจ้าเทียบใส่กับรุ่นไหนนี่รุ่น2ป่ะ โคบสูรุ่น2 200รุ่น2ครับ ถ้าขึ้นด้วย E นะ E 200ตัวเดินอะไรก็ยังแบบหัวเก๋งก็ยังไม่ปัดอะไรมากมายนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ยังใช้ได้ดีนะ ดูขนาดเดินออกมาเฉยๆนะเนี่ยดูสายไฟ ถอยถอยกันนะ โอ้ยกันขึ้นรถเบิร์ดเสียดนี่ไงถ้าขนาดเดินยังเฉียดๆเลย คนขับก็เก๋าครับรถก็เก๋า โอ้แต่ควันก็เยอะหน่อยนึงเนาะ เทอร์โบไม่ดี นี่ครับคนขับเก๋ามากครับ ไม่โหลดไม่อะไรเลย เวลาเลี้ยวเวลาอะไรไม่โหลดเลยครับ ถ้าเอา ปั๊มไฮดรอลิกขึ้นอีกเนี่ยโอ้ย น่าจะเร็วกว่านี้นะดูดิ ยังถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ดีมากครับ ถอยมาไอ้น้อง โอ้โหเทอร์โบ ปุ๊บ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 เลยอะควัน ต้องค้ำดูโซ่ก่อนครับ ผมไม่รู้ว่าแกจะเอาขึ้น ไหวหรือเปล่านะแต่รถมันยังสู้อยู่นะรถนะ รถยังสู้อยู่นะครับ โอ้ย ถอยมาถอยมา เร่งให้ดีๆเร่งให้ดีๆ ตรงไปตรงไป เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม เดินหน้าไหม ได้ปะ ได้ปะเดี๋ยว ไม่ใช่จะได้ปะ บิดเอาใหญ่นายบิดเอา บิดเอาครับ บิดเอาได้อยู่ดอก ดูครับว่ายกล้อจะโหลดไหม อู้มีโหลดนะมีควันนะ โอ้โหควันครับ โอ้ได้การ ครับ ไปดูอาการรถแมคโครดีกว่าเนาะ เราไม่ดูรถเทรลเลอร์ยกล้อ ดูว่ามันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ฮึบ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 โอ้เดินขึ้นเลยย่างขึ้นเลยย่างขึ้นเลย น้ำมันหมดเด้ เด้ อ๋อเดี๋ยว ฟังเสียงเครื่องครับ โอ้ดูควันดูควัน ฮึบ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 โอ้โหยายนาย โหดเลยครับโหดเลยครับช่วงนี้ โหดมากครับ อู้ฟังเสียง อู้ดูควัน ปล่อยเบรกปล่อยเบรก ปล่อยเบรกปล่อยเบรกบอกกันปล่อยเบรก ปล่อยเบรก ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยปล่อยปล่อย มันจะดูดเข้าเอง ไปทางนี้อีกนะเห็นไหมไปทางนี้อีกหลายเติบ หลายเลยหลายเลยบิดเลยบิดบิดไปทางนี้เลยหลาย เลยหลายเลยหลาย ข้ามข้ามข้าม ข้ามบิดข้ามบิด พอเดี๋ยวข้ามบิดเอาพอแล้ว ความห่างใส่ได้อยู่ ข้ามบิดเอาจักหน่อย มันแท็กเล็กแต่โซ่มันกว้าง เนี่ยไม่มอไซค์ล้มเอาก็เป็นสั้น เอากับหลานหน่อยกับยายเฒ่าเอา เราคือล้มนะ
ตำกันวะ
บ่ต่ำจักรยานยายเฒ่า บิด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 บ้างเลย เดี๋ยว รถต่ำจักรยานยายเฒ่า นี่ เอ๊ะตนยายแท้